ชื่อ BoonhlueYangsuay นะครับ จบป.ตรีจิตรกรรมสากลเพาะช่างนะฮะพอเรียนจบก็ไปเป็นครูอยู่ที่อาชีวะต่างจังหวัดที่อุดรธานีประมาณสี่ปี แล้วก็ไปเรียนต่อโทที่ศิลปากร ชุดแรกจะเป็นชุดที่มี compose แล้วก็เรื่องราวที่ละเอียดมากกว่า เป็นเรื่องราว เหมือนสถานที่ ใช้ figure หรือว่าตัวละครที่เยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผู้หญิง ในผู้หญิงกลางคืน หรือว่าสังคม ที่ ออกจะเป็นสีเทาๆหน่อยคือความน่าสนใจของคนที่มาอยู่ในที่นั่นแต่ละคนนะฮะ ความปัญหาต่างๆ มันสามารถสะท้อนสภาพสังคมของคนไทยได้ ผมเคยเข้าไปในในซ่องต่างจังหวัดที่มันแบบซ่องห่วยๆซ่องแบบ ซ่องแบบถูกๆที่มันน่ากลัวน่ากลัวนะฮะเราจะเห็นสภาพของคนในนั้นน่ะ มันจริงๆมันเหมือนนรกเลยฮะ ส่วนชุดที่สองเนี่ยเราเอาตัวละครชุดนั้นแหละ คือแยกออกมาเป็นตัวตัว แล้วก็ทำ character ของมันให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะมานิทรรศการครั้งนี้จะมีงานชุดนี้อยู่แล้วประมาณสองชิ้น แล้วก็ทำเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วด้วยความเป็นนิทรรศการถ้าเกิดมันเป็น character เยอะๆมันไม่ค่อยชัดเจนเราก็เลย ดึงตัวละครในนั้นนั่นแหละที่ออกมา แยกเป็นตัวตัวให้มันชัดเจนขึ้น แล้วก็คือแมวตัวเนี้ย ไอ้แมวพันธุ์เนี้ยคุณค่าของมันเนี่ย ความงามของมันนี่ปฏิเสธทุกความงามของมนุษย์เลย มนุษย์ที่ที่เราเห็นเนี่ยอย่างดารานางงามเนี้ยต้องแต่งหน้ากันตึงเปี้ยขาวจั๊วเลยใช่ไหมแต่แมวเนี่ยไอ้พันธุ์เนี้ยถ้ามันไม่ย่นไม่เหี่ยวเนี่ยมันจะไม่มีคุณค่าเลยความงามมันอยู่คือมันตรงข้ามกับมนุษย์เลย บุคลิกสะท้อนพฤติกรรม จัดอยู่ที่ Number One นะฮะสีลมแกลเลอรี่ ตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยฮะถึงวันที่สิบสี่เดือนหน้ากุมภาพันธ์เนี่ยฮะ มีงานที่เขียนมาตั้งแต่ ปีที่แล้วถึงปีนี้ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งปีนะฮะ ความมันเสียดสีสังคมหน่อยๆกัดเบาๆอะไรเงี้ยฮะ